ลองฟังเรื่องที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง มันคือปีที่โรบิน ฟานเพอร์ซี่กลายเป็นทั้งทีมของอาร์เซนอล ไม่ใช่คำเปรียบเปยนะ แต่มันคือข้อเท็จจริง เพราะถ้าตัดเขาออกไปในตอนนั้นน่ะ ผลงานของทีมก็จะว่างเปล่าแทบทั้งหมด ซึ่งถ้าตอนนั้นคุณดู RVP เล่น คุณจะรักเขามากจริงๆ โดยสไตล์และเทคนิค และการเคลื่อนที่ แล้วก็การยิงประตู มันดูแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็ทักษะ ด้วยเขายุปืนใหญ่มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ถูกดึงเข้ามาเพื่อต่อจากอองลีแล้วก็เบิร์กแคมป์และในฤดูกาลนั้นเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่แทนแต่เล่นจนตัวเลขทิ้งตำนานทั้งสองไปเลย โดยก็มีส่วนร่วม สามสิบเก้า ประตูในลีก ขณะที่ดินิสเบิร์กแคมป์ไม่เคยเกิน ยี่สิบเจ็ด ลูก ส่วนอองลีฟานเพอร์ซี่เองเคยบอกว่าถ้าไม่หยุดวิ่งเปิดทางให้อองลียิงในเกมคัมแบ็กเขาอาจจะเทียบสถิติโรนัลโดไปแล้วด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาทำให้แฟนบอลรักเขามากกว่าตัวเลข ก็คือการที่เขาอยู่ต่อในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากอยู่ หก ปีที่ไร้ถ้วย ช่วงที่กัปตันก่อนหน้าอย่างเชสฟาเบกาสถึงกับควักเงินตัวเองเพื่อขอย้ายฟานเพอร์ซี่กับสวมปลอกแขนกัปตันทีม พร้อมพูดต่อหน้าสื่อว่าหัวใจผมอยู่กับอาร์เซนอลผมไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าตัวเองใส่เสื้อทีมอื่นแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็เป็นคำที่อยู่ได้ไม่นาน และไม่ถึง สอง เดือนหลังจากยิงครบ สามสิบ ลูก เขาก็เลือกเดินเข้าสู่ประตูโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมคำอธิบายที่ทั้งจริงใจและเจ็บที่สุดว่าเด็กน้อยในใจผมตะโกนเรียกหายูไนเต็ดมาตลอดเวลา และสิ่งที่ตามมาก็คือภาพที่เราจำได้คือเสื้อถูกเผา ครอบครัวโดนตามล่า และชื่อของเขาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศทันที แต่นี่คือความจริงที่แฟนบอลส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับ และการย้ายครั้งนี้มัน work ทั้งสำหรับเขาและก็สำหรับแมนยู และในโลกของฟุตบอลการซื่อสัตย์มันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะสุดท้ายมันคือเกมของคนที่กล้าตัดสินใจ ต่างจากที่พูดไว้ตั้งแต่แรก เราลองย้อนไปไกลกว่านั้นหน่อย ลองนึกภาพเด็กผู้ชายในรอตเทอร์ดัมคนหนึ่งไม่ชอบเรียน ไม่ชอบทำตามกฎ จนโดนไล่ออกจากโรงเรียน แล้วก็ไปสนิทกับภารโรงมากกว่าครู เด็กคนนั้นชื่อโรบินฟานเพอร์ซี่ เขาไม่ได้แค่ซนปกตินะ แต่เป็นประเภทที่ครูทั้งเมืองเนี่ยจำชื่อได้หมด เพราะความหัวร้อนขวางโลก แล้วก็แหกทุกกฎที่ระบบวางไว้ แต่คนที่ไม่ได้กลัวอะไรเลย และยังมองเห็นบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ ก็คือพ่อของเขาเอง บ๊อบฟานเพอร์ซี่ ศิลปินสายอาร์ตที่เชื่อในโลกโชคชะตา และไม่คิดจะจับลูกเข้าระเบียบอะไรทั้งนั้น เหตุผลก็เพราะมีอยู่ข้อเดียว เพราะหมอดูทักไว้ว่าไอ้หนูคนเนี้ยมันจะได้เล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์แน่ๆ บ๊อบก็เลยไม่เร่งไม่รีบไม่ขวาง แล้วก็ไม่สนด้วยซ้ำว่า RVP จะโดนไล่ออกกี่ครั้ง เพราะในหัวเขามีคำเดียวว่ามันจะเป็นนักบอล และ RVP ก็เคยพูดเองว่าผมก็ไม่ได้สนใจโรงเรียนเลย และพ่อก็ไม่สนด้วย เขาบอกผมว่าผมจะได้เป็นนักบอลแค่นั้นพอแล้ว และนี่คือสิ่งที่ต่างจากระบบปกติของฟุตบอลยุคใหม่ ยุคที่เด็ก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีพ่อแม่คอยเคี่ยวคอยดึงคอยผลักแล้วก็คอยลากเข้าระบบ แต่สำหรับ RVP ไม่มี roadmap ไม่มีค่ายไม่มีติวเตอร์ มีแค่ฟุตบอลลูกหนึ่งกับคำทำนายที่ฟังดูงมงาย แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นจริงทุกคำ แล้วพรสวรรค์ทางฟุตบอลมันก็โหดจริงด้วยนะ ตอนที่เขาเล่นกับ Excelsior ตั้งแต่ยังไม่โตดีอ่ะแล้วก็โดนเฟเยนูร์ดดึงตัวไปตอนอายุ สิบหก แต่ปัญหาคือนิสัยคำว่าดื้อมันน่าจะเบาไปหน่อยสำหรับ RVP ในช่วงรุ่นๆ คือมีปากเสียงกับคนทุกคนไม่เชื่อใคร คิดเองเล่นเอง และไม่รู้จักคำว่าประนีประนอม จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่เฟเยนูร์ดต้องถอดเขาออกจากทีมชุดใหญ่ แล้วส่งกลับไปซ้อมกับทีมสำรองเพราะพฤติกรรมล้วนๆ มันไม่เกี่ยวกับฝีเท้าเลย และช่วงนั้นน่ะทีมใหญ่ในยุโรปหลายทีมก็เริ่มรู้จักชื่อเขา แต่พอขอข้อมูลจากโค้ชในดัตช์ก็ไม่มีใครแนะนำจริงจัง แม้แต่แมนยูที่เคยส่งแมวมองไปดูถึงสนาม โดยในตอนนั้นน่ะเด็กถนัดซ้ายที่มีเทคนิคเฉียบขาด และมี movement แบบกองหน้ามันหายากมาก ถือว่าเป็นของล้ำค่าในยุโรป อเล็กเฟอร์กูสันน่ะรักเด็กคนนี้มาก ถึงกับจับตามองตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งแมนยูกำลังหาคนมาเสริมเกมรุกระยะยาว หลังยุคแอนดี้โคกับเดอะไวท์ยอร์กเริ่มโรยลา แต่โชคมันไม่ดี นัดนั้นน่ะฟานเพอร์ซี่เล่นแบบหัวร้อน โวยใส่เพื่อน ด่าผู้ตัดสิน ไล่ตบมือแดกดันเข้าไปทั่ว รายงานกลับถึง Sir Alex Ferguson คือเด็กคนนี้มันมีของ แต่ไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วย เขาก็เลยไม่ได้ไปแมนยูในตอนนั้น คือถ้าจะให้สรุป RVP ในตอนเด็กแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ เขาไม่ใช่เด็กที่ไม่มีโอกาส แต่เป็นเด็กที่โอกาสไม่อยากเข้าใกล้ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดโรบิน ฟานเพอร์ซี่เนี่ยได้เล่นในชุดใหญ่ของเฟเยนูร์ดไม่ใช่เพราะใครวางแผนไว้ แต่เพราะรุ่นพี่เขาเจ็บหมด และทีมก็ไม่มีตัวเลือกในตอนนั้น แต่พอได้ลงจริงๆ ก็เหมือนเปิดของในกล่องสุ่ม แล้วเจอของ rare เด็กคนนี้เล่นแบบไม่เกรงใจใครในบอลยุโรป ยิงเฉียบจ่ายคม วิ่งแทรกลายก็ดี และเขาก็ไม่ได้แค่เล่นดีนะ แต่เล่นดีแบบเกินวัยคือฤดูกาลแรกอ่ะยังไม่ทันจบก็ได้รางวัล Young Dutch Player of the Year ปี สองพันสอง และคนที่เคยเมินเพราะนิสัยเริ่มหันกลับมามองกันใหม่อีกรอบ แต่เหมือนโชคชะตาก็เซตค่าตัวละครตัวนี้มาให้ไม่ได้มีชีวิตแบบง่ายๆ เพราะแม้ผลงานในสนามจะพุ่ง ชีวิตนอกสนามกับในห้องแต่งตัวกลับวุ่นวายกว่าเดิม เขาทะเลาะกับโค้ชแบบไม่มีเผาผีกัน และบางเกมได้เล่น บางเกมก็โดน drop และบางเกมก็โดนส่งไปพร้อมกับชุดสำรอง ไม่ใช่เพราะฟอร์มตกนะ แต่เพราะเขาไม่ฟังใครเลย ทั้งดื้อทั้งเถียง แล้วก็ทำหน้าประชดในสนามอยู่บ่อยครั้ง และบางแมตช์ RVP ก็นั่งสำรองดูคนอื่นเล่น ทั้งที่ตัวเองเป็นตัวจริงในตอนซ้อม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าทีมนี้ไม่เชื่อในตัวเขา แล้วก็เริ่มอยากย้ายหนี และนี่ก็คือจุดคำว่าพรสวรรค์เนี่ยมันไม่พออีกต่อไป เพราะในระบบฟุตบอลอาชีพ ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหน ถ้าคนในทีมไม่เชื่อ มันก็ไม่มีวันพัฒนา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกนะ แต่มันสะท้อนถึงความจริงของวงการว่านักเตะไม่ได้เติบโตด้วยพรสวรรค์เพียงแค่อย่างเดียว ความเชื่อจากโค้ชคือสิ่งที่เปลี่ยนเด็กมีแววให้กลายเป็นนักเตะระดับโลก และในช่วงที่เฟเยนูร์ดเริ่มหมดศรัทธาในตัวเขา แต่อาร์เซนเวนเกอร์กลับเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองข้าม และจริงๆ แล้วตอนนั้นน่ะหลายสโมสรก็ยังลังเล คือจะเซ็นดีไหมไอเด็กคนนี้มันมีของก็จริง แต่ก็มีนิสัยที่แถมมาด้วย แล้วก็แถมมาเยอะกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่กับอาร์เซนเวนเกอร์มันไม่ใช่แค่มองว่าเก่งพอไหม แต่เขามองว่าเด็กคนนี้ผ่านของหนักมาแล้วหรือยัง แล้วมันใช่ เพราะก่อนเซ็นฟานเพอร์ซี่ไม่กี่เดือนเขาเพิ่งโดนแฟนบอลอาแจกบุกลงมาในสนามแล้วรุมกระทืบจริงๆ ช่วงนั้นน่ะเฟเยนูร์ดเจอกับอาแจกเนี่ยมันจะเป็นเกมคลาสสิกยุคดุเดือดของดัช โดยมีแฟนบอลอาแจกหลายร้อยคนบุกเข้ามาในสนาม และเข้าไปรุมทำร้ายผู้เล่นของเฟเยนูร์ดและหนึ่งในนั้นก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่ที่แทบวิ่งหนีไม่ทันแต่ก็โดนไปหลายหมัดอยู่ แต่เขาก็ยังยิงประตูได้นะวันนั้น แล้วเวนเกอร์ก็บอกว่าเด็กคนนี้เล่นเกมใหญ่ได้ และอยู่รอดในสถานการณ์ที่หนักๆได้ ผมเซ็นเขาทันที และนี่ก็คือเหตุผลที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญากับฟานเพอร์ซี่ในปี สองพันสี่ โดยราคาแค่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้ถูกมากสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งโดนด่าเรื่องนิสัยมา และอาร์เซนเวนเกอร์ก็ไม่ได้เซ็นให้เขามาเล่นปีกซ้ายเหมือนที่เฟเยนูร์ดใช้ แต่เขาปั้นให้กลายเป็นกองหน้าคู่กับเธียร์รี่ อองรีในระยะยาว หรือถ้าจะให้แม่นกว่านั้น ก็คือกึ่งกองหน้ากึ่งเบอร์สิบเหมือนเอาเดนิสเบิร์กแคมป์มาโมมาอีกรอบ แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นฤดูกาลแรกของ RVP ในอังกฤษ เปิดหัวได้สวยงาม โดนใบแดงทันที เขาเสียบสองขาใส่นักเตะของเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็โดนไล่ออกไปดื้อๆทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะอาร์เซนเวนเกอร์ก็เตือนเขาแล้ว แล้วแฟนบอลกับสื่อก็เริ่มตั้งคำถาม และเทเลกราฟก็เขียนถึงเขาว่า สมองไร้ประโยชน์เพราะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ชั้นยอด แต่เล่นเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้หนักสุดคือหลังจากนั้นไม่นานเขาโดนคดีร้ายแรงอาร์เซนอลถึงกับซื้ออเล็กซานเดอร์เฮปมาเผื่อถ้าเขาติดคุกยาว และคดีสุดท้ายก็ถูกยกฟ้อง และเขาก็กลับมาเตรียม pre-season ได้ และนั่นก็คือช่วงที่อาร์เซนเวนเกอร์พูดกับเขาตรงๆว่านายยังไม่ใช่นักเตะระดับท็อป แล้วฟานเพอร์ซี่ก็สงสัยว่าแล้วทำไมล่ะโค้ชอาร์เซนเวนเกอร์ก็ตอบไปว่า ฉันไม่บอกนายต้องไปหาคำตอบเอง ดูรอบๆสิ พวกเดนิสเบิร์กแคมป์เธียร์รี่ อองรีหรือปีแลสเขาอ่านเกมยังไง วิ่งยังไง แล้วถามตัวเองว่าทำไมนายยังไม่ใช่แบบนั้น แล้วฟานเพอร์ซี่ก็เล่าว่าคำพูดนั่นแหละที่เปลี่ยนเขาไปเลย แล้วพอเขาได้ลงสนามเขาก็เล่นดีขึ้น แววในความฉลาดในการเคลื่อนที่กับการยิงลูกมุมแคบมันก็เริ่มโผล่และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ซัด แปด ลูกใน แปด เกมได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน และทุกครั้งที่ทีมเริ่มไว้ใจ อาการเจ็บหรือพฤติกรรมในสนามก็มักจะพังโอกาสทิ้งไปอีก พูดง่ายๆพรสวรรค์อาจทำให้คุณเซนได้ แต่การควบคุมตัวเองคือเหตุผลที่คุณได้ลงเล่น และในช่วงปีแรกๆกับอาร์เซนอล RVP ก็ยังหาสมดุลตรงนี้ไม่เจอ ถ้าจะสรุปช่วงแรกของฟานเพอร์ซี่ที่อาร์เซนอลแบบง่ายๆ มันคือพรสวรรค์ที่แพ้ให้กับสภาพร่างกาย โดย หก ฤดูกาลแรกเขาเจ็บรวมเกิน หกสิบ นัดในลีก เล่นบ้างหายบ้าง จนแฟนปืนหลายคนเริ่มชินว่าอย่าคาดหวังมาก เดี๋ยวก็เจ็บอีก และทุกครั้งที่กลับมาฟิตจริง เขาก็จะยิงเหมือนคนละคนเลย ไม่รู้จำได้ไหม นัดที่เจอชาลตันปี สองพันหก ลูกวอลเล่ที่เวนเกอร์เรียกว่าประตูแห่งชีวิตช็อตเดียวทำให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าร่างกายไม่ทรยศ เขาคือกองหน้าที่อาร์เซนอลรอคอย และลูกเนี้ยผมก็จำได้มันเป็นลูกที่สุดยอดจริงๆ แต่ปัญหาก็คือช่วงน็อกเอาท์ของ ยู ซี แอล ทั้ง สาม ปีติด เขาแทบไม่มีส่วนร่วมเลย พูดง่ายๆ ทีมเข้ารอบลึกแต่ไม่มีฟานเพอร์ซี่เพราะเขาเจ็บทุกครั้งในช่วงเวลาสำคัญ จนหลายคนเริ่มคิดว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งพรสวรรค์ที่ไปไม่ถึงดวงดาว เหมือนนักเตะชื่อดังหลายคนที่ร่างกายพาไปไม่ไหว และพอองรีย้ายไปบาร์ซ่าเขาก็ถูกคาดหวังว่าจะเป็นคิงคนใหม่ของอาร์เซนอลแต่ก็เจ็บยาวอีกครั้งแทบทั้งฤดูกาลแต่แล้วในฤดูกาลปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป และนี่คือครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมาอังกฤษที่เขาฟิตครบทั้งฤดูกาล แล้วฟานเบกัสก็ออกจากทีม เขารับปลอกแขนมา แล้วก็เดินหน้าลุย แล้วผลลัพธ์ก็คือ สามสิบ ประตูในลีก ได้ติดทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่า แถมยังแบกอาร์เซนอลกลับมาคว้าที่ สาม ได้ ได้รางวัลโกลเด้นบูทและประกาศตัวว่านี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก จากนักเตะที่เคยโดนแฟนบางส่วนลืมชื่อ กลายเป็น one man team ที่ลากอาร์เซนอลจากหายนะขึ้นมาติด top four ได้ และหลังจากจบซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพั พันสิบสอง เขาก็นั่งโต๊ะคุยกับบอร์ดแล้วหวังจะได้ยินว่าเราจะกลับมาลุ้นแชมป์นะแต่สิ่งที่เขาได้เห็นคือสไลด์โชว์งบขาดทุนของบอร์ดพูดกันตรงๆสำหรับนักเตะที่ยังหิวกระหายแชมป์นั่นคือสัญญาณจบที่หนักกว่านั้นอาร์เซนอลไม่เคยยื่นสัญญาใหม่ให้เลยแล้วฟานเพอร์ซี่ก็พูดตรงๆว่ามันเหมือนคู่แต่งงานที่หมดรักกันไปแล้วสุดท้ายฟานเพอร์ซี่ก็เลยเลือกเดินออกมาไปหาทีมที่ยังมีเป้าหมายเหมือนเขาและในซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง แมนยูก็ตัดสินใจเซ็นโรบินฟานเพอร์ซี่ดีลที่แฟนอาร์เซนอลเรียกว่าการทรยศแต่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันคือการลงทุนที่เปลี่ยนทั้งฤดูกาลไปเลย Sir Alex Ferguson ไม่ได้เก็บความคาดหวังไว้เงียบๆด้วยซ้ำเขาเดินเข้าห้องแต่งตัวแล้วพูดต่อหน้าลูกทีมทุกคนว่าใครจ่ายบอลให้โรบินได้ก็จะได้ลงสนามถ้าใครทำไม่ได้ก็นั่งอยู่ข้างนอกซะและนั่นคือความมั่นใจที่เฟอร์กี้มีให้กับเขาและริโอเฟอร์ดินานด์ก็ยังพูดว่าผมยังไม่เคยเห็นเขาพูดถึงนักเตะใหม่แบบนี้มาก่อนนอกจากคริสเตียโนโรนัลโดและ RVP ก็ตอบแทนทันทีฤดูกาลแรกยิงไปยี่สิบหกประตูในลีกแล้วก็พาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและมันก็คือแชมป์สุดท้ายของยุค Sir Alex Ferguson ภาพจำที่ชัดที่สุดก็คือแฮตทริกใส่แอสตันวิลล่าโดยเฉพาะลูกวอลเล่ระยะไกลจากการจ่ายบอลของเวย์นรูนี่และลูกนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ประตูนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของฤดูกาลที่แมนยูปิดดีลแชมป์ได้แล้วปลายปีนั้นเขาก็ติดท็อปสิบของบัลลงดอร์แล้วคว้าโกลเด้นบูตติดต่อสองสมัยและสิ่งที่อาร์เซนอลไม่เคยให้เขาแมนยูให้เขาได้ภายในปีเดียวแล้วคุณเคยมีไหมวันที่คุณคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ไปถึงไหนแล้วแต่มีคนบางคนเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยมึงอะทำได้กูเชื่อในตัวมึงเขาไม่ได้แค่พูดแต่พาคุณไปจริงๆพาคุณขึ้นมาในจุดที่คุณเองยังไม่คิดว่าจะเคยไปถึงทำให้คุณมั่นใจที่สุดในชีวิตว่าตัวเองอะเก่งพอแต่พอเราไปถึงเป้าหมายแล้วจู่ๆเขาคนนั้นก็จากไปไม่ใช่เพราะคุณทำพลาดนะแต่เพราะเขาตัดสินใจเดินออกไปเองสำหรับโรบินฟานเพอร์ซี่คนนั้นก็คือ Sir Alex Ferguson โค้ชที่ทำให้เขายิงประตูเหมือนเป็นเรื่องง่ายและทำให้เขาเชื่อว่าเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในสนามแต่ทันทีที่เขาพายูไนเต็ดคว้าแชมป์เฟอร์กี้ก็ประกาศ retire แล้วเดินจากไปสำหรับฟานเพอร์ซี่คำตอบมันโหดกว่าที่คิดเพราะตั้งแต่วันนั้นแมนยูไม่ใช่ทีมเดิมและเขาก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปริโอเฟอร์ดินานด์ยังเคยเล่าเรื่องอเล็กเฟอร์กูสัน retire ว่ามันดับไฟในตัวเขาไปแล้วเพราะโค้ชที่เชื่อใจเขามากที่สุดทิ้งเก้าอี้แล้วเดินออกไปเลยและตั้งแต่ตอนนั้นแมนยูก็ไม่ใช่ทีมเดิมอีกต่อไปฤดูกาลถัดมาก็หล่นไปอยู่อันดับที่เจ็ดจากทีมที่ใครๆก็กลัวกลายเป็นทีมที่ใครๆก็อยากเจอและฟานเพอร์ซี่จาก one man army กลายเป็นกองหน้าที่เล่นไปแบบไม่รู้เล่นเพื่ออะไรแม้ในเวทีโลกเขายังสร้างภาพจำพุ่งโหม่งบินกลางอากาศในนัดที่เจอสเปนในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ช็อตที่ทั้งโลกแชร์แต่พอกลับมาที่แมนยูไฟนั้นมันก็ดับมอดไปแล้วและหนักกว่านั้นหลุยส์ฟานกัลก็โผล่มาเป็นโค้ชที่แมนยูใช่มันคือคนเดียวกับที่โรบินฟานเพอร์ซี่เคยมีปัญหาตั้งแต่สมัยทีมชาติและอย่างที่เดาได้ความสัมพันธ์มันก็พังฟานเพอร์ซี่ถูกเมินถูกดองและสุดท้ายก็ถูกเขี่ยออกจากสโมสรและจากกองหน้าที่เซอร์อเล็กเคยบอกว่าจ่ายบอลให้เขาคนนั้นจะได้ลงเล่นกลายเป็นตัวที่ถูกขายออกไปเงียบๆเหมือนไม่ใช่คนสำคัญหลังจากหมดเวลากับแมนยูฟานเพอร์ซี่ก็ไปต่อที่เฟเนบาเช่และเขาก็ยังยิงได้แต่ไม่ใช่จุดพีคอีกต่อไปแล้วจนในปี สองพันสิบเจ็ด เขากลับบ้านกลับไปที่เฟเยนูร์ดทีมที่เคยทำให้เขาเกือบหมดอนาคตตั้งแต่วัยรุ่นแต่เขาเลือกจะใช้ที่นั่นเป็นเวทีปิดอาชีพและภาพชัดมันก็จำได้เขายังทำแฮตทริกได้ในวัย สามสิบห้า และไม่ใช่เพื่อพิสูจน์อะไรอีกแล้วแต่เพื่อบอกว่า เขาอะยังรักฟุตบอลเหมือนเดิม และก่อนแขวนสตั๊ดไม่นาน เขาเปิดใจอีกครั้งเกี่ยวกับดีลที่ยังเจ็บกับแฟนอาร์เซนอลมาถึงจนทุกวันนี้ เขาบอกว่าผมไม่เคยมีทางเลือก เพราะอาร์เซนอลไม่เคยยื่นสัญญาให้เลย ถ้าสโมสรมีแผนสร้างทีมจริง ผมคงคิดต่างออกไป และนี่ก็คือประโยคที่เปลี่ยนมุมมองของใครหลายคน จากคนทรยศเปลี่ยนไปมองเขาว่าเขาเป็นเหยื่อของสโมสรที่หมดไฟ และความจริงก็คือโรบิน ฟานเพอร์ซี่ไม่เคยเลือกจะเดินออกเอง เขาแค่เดินไปข้างหน้า ในวันที่สโมสรไม่ก้าวไปไหนเลยโรบิน ฟานเพอร์ซี่เนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ถูกจดจำด้วยถ้วยรางวัล แต่เขากล้าทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง แม้รู้ว่ามันต้องแลกด้วยความเกลียดชัง วันนั้นเขาเลือกย้ายออกจากอาร์เซนอล หลายคนเรียกว่าทรยศ แต่ถ้าไม่มีวันนั้น เราก็อาจจะไม่ได้เห็นแชมป์สุดท้ายของ Sir Alex Ferguson ในเวลานั้นก็ได้ และอาร์เซนอลเองก็อาจจะไม่มีวันรู้เลย ว่าพวกเขาอ่ะได้ทิ้งนักเตะที่ดีที่สุดของตัวเองไปแล้ว แล้วฟานเพอร์ซี่ก็แบกทั้งเสียงด่า ทั้งเสื้อที่ถูกเผา ทั้งคำสาปของแฟนบอล เพื่อวิ่งไปหาสิ่งที่เขาเชื่อจริงๆว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากได้ และบางทีนะชีวิตฟุตบอลเนี่ยมันก็มีอะไรที่อธิบายยากกว่าตัวเลขในสถิติ Sir Alex Ferguson เคยอยากได้โรบิน ฟานเพอร์ซี่ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แต่พลาดไปเพราะคำรายงานว่าเด็กคนนี้มีของ แต่ไม่ควรเข้าไปยุ่ง แล้วกว่า สิบ ปีที่ผ่านไปเด็กหัวร้อนคนนั้นก็กลับมาในเวอร์ชันที่โตพอจะพาแมนยูคว้าแชมป์และมันคือแชมป์สุดท้ายของเฟอร์กูสัน จะบอกว่ามันเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะ หรือจะบอกว่ามันเป็นแค่จังหวะชีวิตก็ใช่ แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือมันเกิดขึ้นในตอนที่ควรเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของฟานเพอร์ซี่หรอก ชีวิตของคนเรามันก็เหมือนกัน บางทีคุณพลาดโอกาสไป สิบ ครั้ง แต่ครั้งที่ สิบเอ็ด มันอาจจะเป็นครั้งที่เปลี่ยนทั้งชีวิต มันเหมือนที่ผมพูดบ่อยๆว่าทำตัวเองให้พร้อมเข้าไว้ และบางทีโรบิน ฟานเพอร์ซี่ก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตำนานของอาร์เซนอล และก็ไม่ได้เกิดเป็นตำนานของแมนยู แต่เขาเกิดมาเพื่อเป็นตำนานของ Sir Alex Ferguson ให้สมบูรณ์ที่สุด และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี